สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน คลิกไอ ชอบมีปัญหาเลยครับ ยอดนิยมเลยนะครับ ชอบสตาร์ทยากเร่งไม่ขึ้นนะครับ เราไปทำกันเลยดีกว่าง่ายๆ ลองสตาร์ทก่อนนะครับ สตาร์ทยาก เนี่ยอาการนะครับ นี่ครับ เร่งจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทยากเร่งไม่ขึ้น นะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ เราไปทำเลยดีกว่า
เรามาเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อนนะครับ นี่ครับดึงขึ้นนะครับ นี่ครับดึงขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ง้างนี้ออกนะครับ นี่ครับ เรามาลองวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ เปิดกุญแจนะครับ แรงดันยังใช้ได้อยู่นะครับ เรามาเช็คหัวฉีดหน่อย นี่ครับ เนี่ยลองเปิดกุญแจลองฉีดใส่พื้นดูนะครับ น้ำมันฉีดดีนะครับ เดี๋ยวเรามา ล้างลิ้นเร่งดูนะครับ แกะแล้วนะครับ ขอลิ้นเร่งมาล้างนะครับ จะพอมาล้างเลยครับ นี่ครับ เร่งเราไปล้างกันนะครับ เรามาถอดลิ้นเร่งนะครับ แกะนี่ออกกันเลย ถอดมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ มันก็ตั้งอากาศเอาครับ ล้างนะครับ ลองเปิดปั๊มดูครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ครับ น่าเทมานะครับโอเคยังดูดีอยู่ครับเทใหม่ ลองมาดูไฟหน่อย ลองดูไฟเทียนดู ไฟยังดีอยู่นะครับ เรามารีเซ็ต
ที่รีเซ็ตกล่องนะครับ รีเซ็ตคันเร่งด้วยนะครับ แกะตัว ตรวจสอบขั้วออกนะครับ หันหัวด้านนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบลงไปครับ นี่ครับมันจะเป็นสีเขียวกับสีเทานะครับที่เราใช้ เรามาตรงพื้นกุญแจแล้ว เราตรวจสอบก่อนว่ามันติดโค้ดหรือเปล่า ไม่มีสีส้มขึ้นแปลว่าไม่ติดนะครับแต่เรามา รีเซ็ตคันเร่งกัน บิดกุญแจให้สุดเลยนะครับ บิดกุญแจปิดไปก่อนนะครับปิดคันเร่งให้สุด แล้วก็เปิด มันจะขึ้นสีส้มนะครับ แล้วเราค่อยๆปล่อยนะครับมันจะกระพริบนะครับ ถ้าสำเร็จมันจะขึ้นกระพริบสีส้มช้าๆนะครับแปลว่าสำเร็จ แล้วเราก็ปิดกุญแจเลยครับแล้วก็ดึงขั้วออก ลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวเรามาไล่ปั๊มนะครับที่สุดท้ายแล้ว เราไล่ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เหลือปั๊มน้ำมันอย่างเดียว โอ้ กองเปื่อยเลยนะครับ กองจะขาดอยู่แล้วครับต้องเราอย่าให้ขาดลงไปนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้แน่เลยนะครับ เพราะเราไล่ไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่ปั๊มอย่างเดียว แต่แรงดันมันมีนะครับ แต่สงสัยอยู่ว่าทำไมดันแล้วมันรอบมันตก นี่ดูครับ นี่นะครับ เปื่อยขนาดนี้ มาลองไล่ดูนะครับ นี่ครับ เรารีเซ็ตคันเร่งแล้วนะครับ เช็คปั๊มแล้วเช็คหัวเทียนแล้ว เรามาแกะ หัวฉีดเลยนะครับเมื่อกี้เราเห็นกองนะครับกองหัวฉีดมันเปื่อยมากเลยนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ หัวฉีดตันแน่ เพราะว่าเศษไอ้พวกเศษกองอ่ะ มันจะเข้าไปในที่ในหัวรูหัวฉีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวฉีดตันนะครับ เนี่ยนะครับ หัวฉีดตันนะครับแล้วลองทำความสะอาดแล้วลองใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าเอาอะไรเข้าไปดันนะครับเข้าไปดันแล้วทีนี้มันจะออกไม่ได้เลยนะครับ พยายามฉีดน้ำมันแล้วก็เอาลมเป่าเอา ให้มันกระเด็นออกมานะครับ อย่าเอาอะไรเข้าไปยัดนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ว่ามันจะหายไหมสะดุด แรงดันปกติเลยนะครับเราต้องค่อยๆไล่ไปดูนะครับลองสตาร์ทดูครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันเครื่องเดินเรียบแล้วนะครับ
มันยอดมาก
เร่ง ตอนนี้เร่งได้ปกติแล้วนะครับ ร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราหาจุดจนเจอนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปลุยอะไรกันต่อ ไปแล้วครับ